ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะคะวันนี้ก็มาพบกับผม Rno กันอีกแล้วนะฮะวันนี้ก็จะมารีวิวมายคราฟ 0.5.1 ภาษาไทยนะฮะ ลิงก์โหลดก็อยู่ใต้คลิปนะครับก็แบบนี้คือมีไทยหมดเลยออกเกมก่อน ทำไมช้าจังเลยเนาะ สงสัยเครื่องผมมันช้าใช่ไหม เนี่ยฮะเอ้ยทำไม skin กูเป็นอย่างนี้ โอ้ no นะฮะก็ ห้ามแปลงตัวเกมนี้ ตั้งค่าดิ มันมีอันนั้นนะ ร้านค้าไม่ใช่ นี่ไงไทยเปล่านี่ไงไทยที่เห็น นะฮะ เราไปดูส่วนของ เครื่องมือต่างๆหรือบล็อกต่างๆ อะไรเนี่ย อันนี้โคเบิล อันนี้บันไดไม้สด ไม้สน อะไรเนี่ย โอ้ พีวิส นะฮะก็จะมี เครื่องมืออาวุธต่างๆ เฮ้ยจะไม่ได้กดไม่ได้ นะฮะอันนี้ ซอมบี้ โครงกระดูกโครงกระดูกดำ จอนจัดอะไรคือจอนจัดวะ โอ้ อะไร เฮ้ยมึงมาเป็นชุดขนาดนี้กู นะฮะมันก็จะมี ม้าโครงกระดูกม้าซอมบี้ Enderman คาระดอบไหม มึงโดของกูไป Enderman มึงต้องรับกรรม ด้วยการโดนฟาด1 ที 2 ที 3 ที 4ส่วนอันการ รีวิวนะฮะก็จะมี หนังสือ enchant ก็จะง่ายขึ้นอ่ะ พวกกันระดับ2ระดับ3ใส่ชุดเกราะ ก็ อะไรนี่ อ๋อการหายใจ เอาสมุดเป็นหมดการหายใจ ไตลึก ไอ้เดี๋ยวทำไมมีอังกฤษด้วยเหรอเมื่อกี้ เนี่ยอะไรวะเนี่ย อ๋อนะฮะก็มีอังกฤษเล็กน้อยนะครับ อันนี้ยาอ่อนแอ ยาอ่อนแอเป็นยังไงวะ เปี้ยง โอ้ยยาอ่อนแอเป็นยาอย่างนี้นี่เอง มาอ่อนแอกันเถอะ ผมก็จะมากวน Enderman กระจายยาแข็งแกร่ง ยาพิษระดับ 6 วิ มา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  อ่ะทดลองหมูทดลองหมู เออโอ้ my god อะไรเนี่ยอะไรนี่ยาแก่ง อันนี้มาสเต็งลืม ยาแก่งก็สเต็งสินะนะกูจะเอายา นี่ มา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  มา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  มาอยู่ด้วยกันมา อยู่ไหนนะเนี่ย การรีวิวครั้งนี้ก็ขอ ถ้าชอบกันครับก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อทำคลิปต่อๆไป แล้วทำไมต้นนี้มันใหญ่จังเลยเนี่ย เห็ดบ้านไหนเนี่ย กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ทำไมนี่มีบล็อกเดียวเลยเนี่ย เอา กวน บ๊ายบาย